แม่เหนื่อย แม่เมื่อย ก็เลยพาแม่มานวด สบายบ่แม่ สบายบ่
สบายได้ล่ะ
สบายบ่ เออ น้องเข้าเฮ็ดให้บ่แม่ สร้างเฮ็ดก่อนแล้วเนาะ
ดีป่ะแม่ เอาน้องเข้าไปเรียนแล้วเดี๋ยวนี้
นั่งรออยู่หน้าห้อง นะแม่เอาจากไหน
มันบ่มีเงินนาทีแม่ห้าสี มีสิบนาที
เขาบ่มีมองแรกนะ
มีสิบนาที
เขาบ่มีมองแรกนะ
เพื่อนมาดีจัง
ถ้าผู้ใดบ่มีมองไปก็มานอนนวดอยู่นี่เอาเบิดมือเอาเงินมายอดเอา พาแม่มานวดเพื่อนๆ แม่เดินเมื่อย พาแม่นั่งรถราง รถรางมาแล้ว ขึ้นด้านไหน
แม่ประตูทางนั้น
ขึ้น เออ ขึ้นทางนู้น พายายไปขึ้น
ไม่เต็มแล้วอ่ะ
ไม่ ตู้นี้แหละของเรา พายายไปขึ้น พาแม่นั่งรถราง
นั่งสี่คนเหรอ
เออ สี่คนก็มันว่างตู้เดียวนี่
คันนี้คันนี้นะเราจอดนี่
หนูมานั่งกับป้า เออ ไปนั่งกับยาย
ก็ ก็ได้ขี่รถนี่ลูก ขี่อ้อมไปเดี๋ยวขี่ไปลง
พาแม่นั่งรถรางครั้งแรก
อ๋อ มันไม่มี
เงื่อนไขการนั่งรถรางก็คือ
นึกว่า
ซื้ออะไรก็ได้ ห้าร้อยบาท แล้วเราก็จะได้นั่ง เงื่อนไขการนั่งนะเพื่อนๆ พาแม่นั่งรถราง ข้าว
อ๋อตอนแรกผมคิดมันมีกระจกอ่ะ มันไม่มี
ข้าวยายอยากนั่งรถรางสมใจยัง ถามยายดีใจไหม
ยายดีใจไหม ยายดีใจ
แต่กี้ของไป
ยายดีใจ
วัดหลวงปู่สวงแล้วของได้ขี่รถนี่นะไม่ได้ขี่รถ
แล้วทำไมเขาได้ไม่มีอันนั้น ไหมอ่ะ เออจะไปถ่าย ห่านกันไหม อืม ไม่อย่างไร คนยังบ่
รถรางเพื่อนๆ เดินไม่ไหวก็นั่งเอา เซ็นทรัลเวสเกต เดี๋ยวนั่งรถรางเสร็จแล้วค่อยไปกินไอติม
เอาชาติ เอาสาร ของจดหมา
นี่น้องหมา
น้อยจดหมาอยู่รถที่ว่าคนนี้
เขาพาลูกมานั่งรถราง
เบิ่งได้เปลี่ยนที่ว่าด้วย
แต่เราพาแม่มานั่งรถราง
เดินอยู่เฉยๆไอ้ที่ ประยุทธ์ประยุทธ์ประวัติหลัก
แม่เดินไม่ไหว เดินไม่ไหวแล้วก็นั่งรถรางฟรี
เซ็นทรัลเวสต์เกต
ไม่ต้องเดินค่ะ
ไป
มาขับเที่ยวยี่สิบนาที แต่อันนี้เราใช้บิลบิลที่เราใช้จ่ายในห้างเนี่ย ครบห้าร้อยบาทขึ้นไป เราก็จะได้นั่งรถรางฟรี ไม่ต้องไม่ต้องเดินให้
ใจเย็นๆให้ไอ้ที่นี่ ไปเข้าไปห้องน้ำก็เอาของเลยไปห้องน้ำ
แต่ร้านนั้นมันไม่มีที่นั่งมาค่ะว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้